สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ Intel และ Advice แหล่งรวม IT ราคาถูกใจ
สวัสดีครับ OverclockZone TV ในวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมครับนายไอซ์ พร้อมกับอุปกรณ์หนึ่งอย่าง อุปกรณ์ชิ้นนี้ครับเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการระบายความร้อน มาอีกแล้วครับช่วงนี้ อุปกรณ์ระบายความร้อนของเราเดินทางเข้ามาที่ออฟฟิศของเราอย่าง เรื่อยๆครับวันนี้ครับเป็นจากทาง TT หรือว่า Thermaltake นั่นเอง ไม่ใช่ Heatsink ธรรมดาไม่ใช่ชุดระบายความร้อนทั่วๆไปนะครับ เป็นนี่ครับ Thermaltake Water 3.0 Extreme เป็นการแกะกล่องอย่างแท้จริงนะครับเพราะว่ายังไม่ได้มีการแกะหรือว่า เปิดมาก่อนเลยนะครับสำหรับ Water 3.0 Extreme ตัวนี้ จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ TT ได้เคยได้ทำตัว Water 2.0 ออกมาแล้ว นะฮะเป็นตัว เล็กกว่านี้ก่อนหน้านี้เป็นรุ่นเก่านั่นเอง ครับ ดูจากหน้ากล่องแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นหม้อน้ำ2ตอน2ตอนยังไงเดี๋ยวดูกันซึ่งเจ้าตัว 2.0 เนี่ย เป็นหม้อน้ำตอนเดียว นะครับแน่นอนครับเรื่องของการระบายความร้อนนั้น หม้อน้ำ2ตอนจะช่วย ลดอุณหภูมิได้ดีกว่า อุณหภูมิจะนิ่งกว่าคงที่กว่านะครับยิ่งหม้อน้ำใหญ่ยิ่งดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับหม้อน้ำใหญ่ไป ถ้าปั๊มไม่พอปั๊ม รอบไม่ถึงแรงดันน้ำไม่พอก็เท่านั้น นะครับอ่ะ มันแยกชิ้นมานะครับเดี๋ยวผมหยิบเอา พัดลมมาให้ดูก่อนละกัน พัดลมเนี่ยมีมาให้ทั้งหมด2ตัว เขาเรียกว่าเป็น Double Curve Fan Double Curve ยังไงนะครับจริงๆแล้วเนี่ย สังเกตดีๆนะครับที่ตัวใบของมันเนี่ย นะฮะจะเป็นแบบเป็นริ้ว2ชั้น นะครับหรือเขาเรียกว่า double curve เองแบบนี้วืบวืบแน่เขาบอกว่ากักลมได้ดีกว่าเรียกลมได้ดีกว่า พัดลมให้มาทั้งหมด2ตัวนะครับใบสีขาว นะ body สีดำ พัดลมทั้งคู่นี้นะครับมีรอบการทำงานอยู่ที่ 1,200 ถึง 2,000 รอบนะครับปรับได้จะตาม BIOS ก็ได้ จะตามอุณหภูมิ CPU ก็ได้นะครับหรือ จะใช้ นี่ครับ ภายในแผ่น DVD แผ่นนี้ครับ มีซอฟต์แวร์ Utility แถมมาให้ครับ ชื่อว่า Fan Control Software จุดเด่นของ Fan Control Software ก็คือมันสามารถทำการปรับรอบพัดลมได้ รวมไปถึงปรับตั้งค่ารอบของปั๊มน้ำได้อีกด้วยนะครับ แสดงค่าอุณหภูมิต่างๆของ CPU นะครับได้หมดเลยถือว่าแหลม นะฮะทีนี้ครับ ในถุงนี้ครับคือ นี่ครับเป็นแผ่นพลาสติก เอาไว้ล็อกทางด้านหลังเมนบอร์ดนะครับ อันนี้คือของ Socket CPU AMD นะครับมาเป็นคู่ครับ อันนี้เป็นเหล็กครับ เอาไว้ยึดบล็อกน้ำอันนี้ก็ของ CPU AMD เหมือนกันใช้คู่กัน อันนี้ก็เป็นพลาสติกล็อกอีก1ชั้นนะครับของ Water Box เดี๋ยวผมจะลองประกอบให้ดูนะครับว่ามันใช้งานยังไงคร่าวๆ ถัดมาครับ นี่คือ แผ่นพลาสติกครับ เอาไว้ดามด้านหลังเมนบอร์ดสำหรับ Socket CPU Intel และนี่ คือฝาล็อก Water Box ของ CPU Intel สกรูต่างๆครับในการยึด Water Box เข้ากับตัวเมนบอร์ดนะครับ มีมาให้อย่างครบถ้วน เดี๋ยวจะลองให้ดูแบบคร่าวๆนะฮะ สำหรับมือใหม่นะครับ สังเกตกันง่ายๆแล้วกัน ถ้าเป็น Socket CPU Intel เนี่ย นะฮะ จะเป็นจัตุรัสนิดนึง สังเกตที่มุมรูนะครับ นี่ฮะ มันจะออกแนวเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลย แต่ถ้าพวกที่แก่แล้ว นะครับพรรษาสูงนะพวกนี้นะครับ เป็นนัก Overclock เป็นคนที่เล่นคอมมานานแล้วก็จะรู้ดีครับว่า สำหรับ CPU Socket AMD นั้นจะออกแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้าสักนิดหนึ่งนะฮะเก็บลงไปครับ ทีนี้มาดูที่เมนหลัก มาเลยมาเลยนะครับ ว่ากันที่ตัว Radiator ก่อนนะครับ Radiator ชุดนี้หรือว่าหม้อน้ำเนี่ย ผมเอา Dimension มันก่อนแล้วกันนะครับ สัดส่วนก่อนนะฮะความยาวของมันครับ 270มิลลิเมตร ความสูงของมันครับ 120มิลลิเมตร ความหนาของมัน นะครับด้านนี้คือ 27มิลลิเมตร Radiator นะครับเป็นอลูมิเนียมทั้งฝาข้าง ทั้งฝาประกบ ทั้งตัวฟินระบายความร้อนรวมไปถึงครีบด้านในเป็นอลูมิเนียมทำการ พ่นหรือว่าไดสีเป็นสีดำด้านมานะครับ ช่องทางการเดินน้ำครับ มันจะเป็นเขาเรียกว่าท่อแบน นี่ฮะท่อแบนแบบนี้นะครับ ความหนาของท่อมันก็ประมาณ 1 มิลนะครับ1มิลลิเมตร เสร็จจากหม้อน้ำนะครับ มาดูที่ tube หรือว่าสายยางกันบ้าง สายยางตรงนี้เป็นยางจริงๆนะครับ ความยาวของมันทั้ง2เส้นอยู่ที่ 127 มิลลิเมตร นะครับประมาณฟุตกับอีก2เซน7มิลลิเมตร นะครับเป็นยางสีดำๆมาดูที่สาย ปลั๊กหัวต่างๆนะครับ2หัวนี้ครับ นะฮะ2หัวนี้เป็นหัวที่เอาไว้รอสำหรับเสียบ พัดลมนะครับ ซึ่งพัดลมจะเป็นหัวแบบนี้ นะครับก็เสียบเข้าไป นะฮะ เอาให้แม่นครับเอาให้แม่น เดี๋ยวฮะ แบบนี้ครับสำหรับปลั๊กไฟเลี้ยงพัดลมทั้ง2หัวเลยนะครับมี2ตัวก็เสียบไปเลย แล้วก็ยาวมาถึงเส้นนี้ครับ เส้นนี้ครับคือปลั๊กไฟเลี้ยงทั้งหมดเลย ปั๊มน้ำแล้วก็ส่งพ่วงไปถึง ไฟเลี้ยงพัดลมด้วย2หัวเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็น3พินครับปลั๊กไฟเลี้ยง สุดท้ายกับหัวนี้เลย ไม่ค่อยจะเห็นกันสักเท่าไหร่ครับสำหรับชุดระบายความร้อนเพราะนี่คือ USB นะครับเป็น internal USB 2.0 เสียบลงที่เมนบอร์ดครับ มันจะทำการวัดค่าอุณหภูมิรวมไปถึงสั่งการปรับรอบพัดลมและปรับรอบของปั๊มน้ำด้วยครับ USB ตัวนี้ต้องเสียบซึ่งมันจะไปคู่กับซอฟต์แวร์ที่ให้มาอย่างที่บอกในตอนแรกครับ fan software นะครับ fan control software อยู่ในแผ่นนี้ นะฮะ ทีนี้ครับมาดูกันที่ตัว Water Block กันบ้างว่ามันเป็นยังไง Water Block ครับมีฝาปิดพลาสติกใสๆมาให้ด้วย แบบนี้ นะฮะ นี่เลยครับเห็นเป็นสีทองแดงทองแดงแบบนี้ แน่นอนครับมันเป็น base copper หรือว่าเป็นฐานทองแดง 100% นะครับแบบนี้ครับทำการกลึงแล้วก็ปัดหน้าเรียบมาแล้วเรียบร้อย ผมขออนุญาตไม่แกะไม่เปิดให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าด้านในเนี่ย มีของเหลวอยู่ วิธีติดตั้งสำหรับ Water Block ชุดนี้ ผมหยิบขานี้ขึ้นมานะฮะ ดูนะครับมันจะมี2ด้าน มันจะมีแง่งล็อกอยู่นะครับแหงนขึ้นแบบนี้ นะฮะ เราเข้าไปทางด้านนี้ครับ ค่อยๆผ่านมันจะผ่านช่องตรงนี้นะครับเป็นช่องแคบ ทีนี้ครับเราก็ทำการ บิด ให้มันมาตรงกับขาต่างๆแล้วก็ทำการแบบนี้นี่ครับดูครับมันบิดไปไหนไม่ได้แล้วเพราะมันตรงร่องตรงขาของมันแล้ว ทีนี้ครับ หยิบฝาครอบเลนขึ้นมาไม่ใช่อันนี้คือพลาสติกกลมๆนะครับตัวล็อกอีกชั้นหนึ่งแบบนี้ครับ นะมันจะมีขาอยู่เห็นไหมครับ4ขา4มุม นะครับแต่คุณเล็งไปรูไหนก็ได้ครับให้ตรง4ร่อง4ขา ผมเลือกเอาสักเหลี่ยมหนึ่งแล้วกัน นะฮะ สมมติคุณได้ที่แล้วครับคุณกดเข้าไป เล็งให้เท่านะครับเล็งให้ตรงแต่ละขาแล้วก็ล็อกกดให้แน่นทุกขาแบบนี้ครับมันก็จะประกบกันอยู่แล้วที่เห็นว่ามันยัง งอกแงกงอกแงกงอกแงกอยู่แบบนี้ไม่ใช่มันหลวมนะครับมันเพื่อการ adjust ได้ สามารถขยับได้นิดๆหน่อยๆจริงๆแล้วมีผลนะครับในเรื่องขององศาหน้าสัมผัสระหว่างตัว base copper กับตัว CPU ครับเพราะมันยังมีอีกหนึ่งชิ้นที่เราจะต้องประกบ อยู่ด้านหลังเมนบอร์ด แบบนี้ ช่องว่างตรงกลางเนี่ยนะครับจะมีเมนบอร์ดแล้วก็ CPU อยู่ นะครับเมื่อเราทำการยึดสกรูทั้ง4มุมปุ๊บมันจะค่อยๆดูดเข้าไปแบบนี้ จนหน้ามันสัมผัสกัน นะครับขันทีละมุมนะครับค่อยๆเข้าไปทีละมุมสลับนะครับ พอแน่นปุ๊บก็พอไม่ต้องแน่นมากครับยิ่งแน่นไปเดี๋ยวบอร์ดงอมันก็จะกลายเป็นว่าสัมผัสไม่เรียบ ทีนี้แหละครับมันก็จะร้อนมากกว่าเดิมอีก เรียบร้อยครับประกอบง่ายๆครับชุดน้ำแบบนี้นะฮะทีนี้ครับถอดก็ง่ายๆมันมีขาล็อกตรงไหนคุณก็ดันมันออกแค่นั้นเอง มี4ขาก็ดันออกไป4ขาครับ จบเลยครับมี4ขาก็ตั้งวง ไม่ใช่นี่ครับกลับมาเป็นแบบเดิมแล้วเรียบร้อย ดูเหมือนง่ายครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันง่ายง่ายมาก นะครับลองดูกันครับสำหรับ TT Water 3.0 Extreme ตัวนี้ ผลการทดสอบเร็วๆนี้ครับที่หน้าเว็บในส่วนของการรีวิว ครับวันนี้ครับผมและทีมงานทุกๆท่านต้องขอขอบคุณทางบริษัท Thermaltake ที่ส่งเจ้า Extreme 3.0 Water ครับ Water 3.0 Extreme ตัวนี้มาให้กับเราทำการแกะกล่องแล้วทดสอบกัน พบกันใหม่เทปถัดไปลาไปก่อนสวัสดีครับ